ตอนแรกก็กะมากินข้าวเฉยๆแหละ
ถูกต้องแล้วทีนี้โยก็เลยแบบว่าเออกว่าจะกลับอ่ะคือเราก็อยากจะเออระเหยใช่ไหมเพราะนานๆจะได้มาเที่ยวด้วยกันสองคนทั้งที
อาทิตย์ช่วงนี้อาทิตย์นี้จะมีเวลาว่างเยอะหน่อยแล้ววันนี้ต้องมีลูกแล้วครับ
ออกปะล่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ everybody เข้าสู่ช่อง Mister Oz นะครับ มากับหัวผมสีใหม่
ถูกต้องค่ะมากับผัวใหม่
เฮ้ย เออหัวใหม่ก็ได้ ใส่แว่นหรือไม่ใส่แว่นหลอกอ่ะ ไม่ใส่แว่นหลอกว่ะ
เธอเป็นยังไงเขาก็รักเธอเป็นยังไงเขาก็รัก
君の虜になってしまえばきっと。
มาแปลกโอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่
เขาใหญ่
เขาใหญ่แบบว่า ตอนแรกก็กะมากินข้าวเฉยๆแหละ
ถูกต้อง
แต่ว่าสักพักเดียวก็ถามว่า เออไหนๆมาแล้วจองนอนเลยไหมอ่ะนอนก็นอน
เพราะว่าแบบเอ้ยไม่คือเราอะตอนแรกอะโยบอกโอว่าเอ้ยวันนี้มากินข้าวเขาใหญ่กันดีกว่าเมื่อวานถ่ายคลิปใช่ไหมวันถ่ายคลิปเสร็จก็ดึกแล้วก็เลยบอกเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวออกวันนี้ตอนเจ็ดโมงตื่นตื่นกี่โมง
อืม ใช่ใช่ กี่โมงเที่ยงเที่ยงได้ออกจากบ้านอ่ะ
สิบ สิบโมงครึ่งตื่นสิบโมงครึ่งใช่ไหม
ก็แต่งหน้าชั่วโมงหนึ่งอ่ะตัว
เขาก็เดินเล่นไปเล่นมาไงลัดไปลัดมาเออ
<laughs> เดินเล่นไปเล่นมาด้วย เดินเล่นนี่อะไรวะ
แล้วก็ออกเที่ยงเว้ยออกเที่ยงเสร็จมาถึงนี่บ่ายสามแล้วอ่ะ
อืม ใช่
เออเมื่อกี้ไปกินข้าวอร่อยมากร้านมิดวินเทอร์
ร้านนี้ดัง ร้านที่มันบรรยากาศสวยๆ
อืม โทรถ่ายให้ดู
เนี่ยนะมันจะเหมือนยุโรป
เห็นปะ
เหมือนพวกปราสาทอะไรเงี้ย
แต่แต่ตอนนี้ถ่ายคือไม่สวยเลยนะ
เออประมาณนั้นแหละครับ
เออ
แปรรูปแปรรูปมิวินเทอร์อ่า
ใช่ แล้วแล้วทีนี้โยก็เลยแบบว่าเออกว่าจะกลับอ่ะคือเราก็อยากจะเออระเหยใช่ไหมเพราะนานๆจะได้มาเที่ยวด้วยกันสองคนทั้งที
อาทิตย์ช่วงนี้อาทิตย์นี้จะมีเวลาว่างเยอะหน่อย เพราะว่างานทำล้นไปแล้ว
อยากเมานิดนึงได้ปะคือจะบอกว่าปกติอะเยลกับโออะตั้งแต่คบกันมาเจ็ดปีอะช่วงหลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้มาเที่ยวด้วยกันสองคนเลยเว้ย
ก็แม่เยียวจะมา
คือเมื่อเช้าเมื่อเมื่อเช้าแม่ก็ถามว่าเยลไปไหนอะพอแม่เห็นแต่งตัวใช่ปะก็เลยบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะไปเขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแม่ก็บอกว่าทำไมไม่พาแม่ไปด้วยก็เลยบอกแม่ไม่ต้องมาหรอก
ไม่งั้นก็ใครมาสักคน อืม <laughs> ถือว่ารีแลกซ์หน่อยมาเที่ยวหน่อย
วันนี้ก็เลยมาพักผ่อนทีนี้ก็เลยแบบว่า
เนี่ยกล้องยังไม่ได้เอามาเลย
เออใช่
มาแบบว่าไม่ได้ตั้งใจกะมาถ่ายอะไร
เอ้ยวันนี้เราเอากล้องเอากล้องอยู่บ้านใช่ไหม
ใช่ไม่ได้เอาอะไรมาเลย
อ๋อ อ๋อเออนั่นแหละแล้วก็ทีนี้ก็เลยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวมันขับรถกลับดึกก็เลยว่าเฮ้ยจองเที่ยวดีกว่า
อืม เที่ยวแม่งซะเลย
ไปเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อ
ในรอบโหสามสี่ปีนะ ในการมานอนโรงแรมกับตัวสองคน หรือห้าปีถึงนะวันนี้ต้องมีลูกแล้วครับ
นึกว่า
<laughs> เราเล่น
นึกว่า
ลูกออส
เออลูกออนแล้ว
โอเคเดี๋ยวไปดูที่พักกัน เดี๋ยวแวะเที่ยวอีกที่หนึ่งที่เดียวอยากมามากพอดีเขาใหญ่
Chocolate Factory
Chocolate Factory นะจ๊ะ
ใช่ใช่ใช่โอเคไว้เจอกันค่ะแล้วเดี๋ยวพอไปถึงที่พักก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูเดี๋ยวบอกว่าสวยมากมันลดราคาด้วยช่วงเนี้ยก็เลยเออได้ได้พัก
โอเค อ่ะข้างนอกก็จะเป็นบรรยากาศนี้นะครับ นี่นะ ถ่ายรูปสวยนี่ที่นี่ นะไทม์วัลเล่เขาใหญ่เนี่ยเนี่ยบ้านของเราก็จะเป็นประมาณนี้เราเป็นห้องห้องไป ไป เดี๋ยวพาดูห้องนะครับว่าสวยขนาดไหน
คือที่นี่เขาแบบไอ้นี่มากเลยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะเรื่องความปลอดภัยมากเลย
เออเออ
ต้องใช้คีย์การ์ดเข้าตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ดีละเปิดประตูเข้ามามันก็เจออันนี้ก็นี่ของเราแล้วก็เตียงแล้วก็ตกแต่งให้เป็นอิฐๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นวิวสไตล์เขาเรียกว่าจะเป็นอิตาลีอะไรพวกเนี้ยอ๋อนี่คือห้องดูวิวใช่ไหมเนี่ยเราก็จะนั่งเก้าอี้อย่างนี้นะครับแล้วก็จะเห็นสาวคนหนึ่ง
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
สวยมากๆ
<laughs> ย้อนแสงเออเออเออแต่วิวได้อยู่ว่ะ
นี่ดูตรงนี้
เหมือนอยู่ต่างประเทศอ่ะ
เป็นอะไร จะลงตุก
<laughs> ไม่มีไม่มี
นี่สิ่งที่สำคัญที่สุดของคือเขาบอกว่ามินิบาร์ฟรีมาดูดีค่ะมีอะไรกินบ้าง
ไหนไหนไหน อันไหนคือมินิบาร์
นี่อ่ะนี่จ้า
อ๋อเนี่ยเหรออ๋อตู้เย็นซ่อนด้วย
ฟรีหมดเลยในนี้ใช่เขาบอกฟรีหมดเลยไม่คิดเงินเลยมีแก้วไวน์มีแก้วไวน์แต่ไม่มีไวน์
เฮ้ยฟรีหมดเลยเหรอ แก้วไวน์ฟรีก็คือกินแก้วไวน์ได้โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตพักผ่อนก่อนแต่ผมเสียดายมากเลยไม่มีอ่างไม่งั้นนะมึงบอกเลย
เตี๋ยวตูดเลยนะเมื่อกี้
แช่แล้วมันสบายแช่อ่างอ่ะเอาโอเคเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะครับ
A few inches later.
กำลังจะกินข้าวกันนะครับตอนนี้เขาเอาเมนูมาให้ที่ห้องเนี่ยเยลกำลังจะสั่งเยลได้ยังตกลงกินอะไรอ้าวเป็นไรฮะทำไมเลือกไม่ได้เหรอ
ไม่มีรูปเลยมันไม่มีรูปแล้วมันก็มันเป็นภาษาอังกฤษแต่มันก็มีภาษาไทยนะงงไปหมดเลยเนี่ยไม่รู้จะกินอะไร
นี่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  อันเนี้ยง่ายๆเนี่ยข้าวกะเพราไป
ไหนๆโทษค่ะ
เนี่ยผัดคาเพราเนี่ยอ่ะง่ายๆ
อ่ะโอเคเดี๋ยว
<laughs>
แล้วเดี๋ยวค่อยไปกิน
แต่กินที่นู่นใช่ไหม
ที่นู่นดีที่นู่นเพราะว่าวันนี้อยู่ใกล้ๆเมาได้นะคะเราก็ไปกินค็อกเทลแล้วก็
อ่า อ๋อ คอกคอก
ออก
<laughs> ไม่ใช่ค็อกเทล
ออกปะล่ะ
<laughs> นี่กลายเป็นทริปปั๊มลูกแล้วคลิปนี้ <laughs> อ่าเดี๋ยวสั่งข้าวไปดูกันกินอะไร กินข้าวกันออเดิร์ฟมาแล้วมันคืออีหยังเด้อ
อันนี้ก็คล้ายๆข้าวเหนียวแล้วก็จิ้ม
ขนมปัง อ๋อโอเคเยลมาแล้ว
กับแจ่ว ไม่น่ากินพวกกินเขา
โชว์หน่อย เอ้ยขอชิมหน่อยดิต้องชิมก่อนดิมอมโดนมอมแล้วเนี่ย
อย่า
<laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ
คอสโมโพลิแตน
ส่วนผสมก็น่าจะมีมะนาวเยอะๆเนาะ
อันนี้ก็คือสับปะรดปั่น
ไม่ใช่เออแต่เหมือนว่าเข้ามาให้ผิดวะเนี่ย
<laughs> เออสับปะรด
เขาเรียกว่าพีน่าคอลาด้าก็คือสับปะรดอะรู้ว่ามีสับปะรดกับกะทิ
ใช่
แล้วก็คืออะไรไม่รู้ชิมก่อน ไม่รู้สึกถึงไอ้พวกแอลกอฮอล์เลยตัว
ใช่ไหม
อืม
จริงเหรอนัวเหรอ
นัว
คือของเขาค่ะขอบคุณค่ะ
เบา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 เป็นไร
อยากคว่ำ
อยากคว่ำ <laughs> พวกนี้ตื่นอีกทีบ่ายไม่ได้ไปไหนนะ
เช็คเอาเที่ยง
<laughs> ไม่กินไม่เป็นนะห้าวกินอีก
ตรงนี้
ตัว อย่าไปกินมันกินต่อเนื่องอย่างนี้มันเมาวางก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมคะก่อนที่มันจะมาสอนเยอะอะ
อืม อืม
มันเมาเป็นหมาเลยนะอยู่ตรงเนี้ย
A few moments later.
เดี๋ยว
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
<laughs> เป็นไร <laughs> เมาจริงใช่ไหม
มึนเมื่อกี้อยู่ๆก็เวียน
เออ กินไปเยอะเมา มันต้องค่อยๆกินไอ้พวกเนี้ย <laughs> แม่งเงี้ยเมาอย่างเงี้ยเมากวดน้ำสาดแม่ง <laughs> เช็คบิลดีกว่าไป กลับห้องเราดีกว่า โอเคครับทุกคนตอนนี้เหี่ยวแม่งโคตรรั่วเลย แม่งบอกอย่าประคองด้วยเดี๋ยวคนรู้ว่าเมา คีย์การ์ดเขาทำไมคีย์การ์ดเขามีเขาไม่ได้มาแล้วคีย์การ์ดอยู่ไหนของตัวเจอยัง
อยู่ในกระเป๋า
เอามาเองก็ลืมเมื่อกี้หล่นเลยนะหล่นเลยนะเมื่อกี้
หาคีย์การ์ดไม่เจอ
ทำไมประคองไม่ได้ด้วยกลัวคนอื่นรู้ว่าเมาเหรอ
พอเดี๋ยวคนมันมองไง
แล้วตอนนี้เขาก็รู้หมดแล้วว่าเมาเนี่ย
ต้องมึงถ่ายทำไม
<laughs> เข้าบ้านเลี้ยวขวา เมาเมา
โอ๊ยได้ไง
ไม่เจ็บใช่
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้
ไม่เจ็บใจเย็นใจเย็น
ใส่แม่งแล้ว
โอ้ยตัวเมาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ตัวบ้าแล้วตัว
นี่มันเมาจริงหรือคอนเทนต์วะเนี่ยตัว เป็นอะไรทำไมไม่ใส่รองเท้า
ไม่ใช่ ตัว
ตัวจริงมึงมาอ่านเลขห้องนี่มาโลมึงจะอ่านไหม ห้องอยู่นี่ แม่งเมา ห้องเราไม่ต้องข้ามสะพานมึงไปจำไหนมาเนี่ย
ไม่ใช่เหรอเรายังไปถ่ายรูปตรงสะพานอยู่เลย
ไม่ข้าม ไม่ใช่สะพานอยู่นี่
เหรอ
เออไอ้เหี้ยหนักเลยเนี่ยมึงหนักละมึงเดินมึงเดินริมริมฝั่งนี้เลยเดี๋ยวมึงตกน้ำ ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยเนี่ย คนหลอนคนเลือนเลย โอ้โหหมดเลยสภาพหมดเลยหมดเลยสภาพ
Voy a la playa, había subido la marea.
จำได้ไหมเนี่ย งงอะไร หนักหนักหนักจะคุยกับมึงรู้เรื่องไหมเนี่ย เมา เมาเมา
คีย์การ์ด
เข้ามาแล้วไง
วะ
ไม่เจออีกไม่เจออีกแปลว่าเมื่อกี้ล่วงใช่ไหม
โอ้ โห
ล่วงก็ต้องอยู่ในกระเป๋าดิ
คีย์การ์ดอยู่ไหนอะ
เป็นอะไร ตกใจอะไร เรียบร้อย เมาทริป เขาเรียกว่ามาสวีทกันในรอบสี่ปี แดกค็อกเทลไปแก้วเดียวเมาอย่างหมาไอ้เหี้ย
อยากคว่ำ
มึงทำกับกูอย่างเงี้ยแล้วต่อไปกูจะไปปกครองใครได้
หมดกันความโรแมนติกหวานแหวว โอ้โห การโคตรหนักเลยเย้ยตอนหลังอย่าให้มันกินนะ ดูนะครับนี่ Youtuber ช่องสามล้านซับนะครับ เมาแล้วเลือดอย่างนี้นะครับ ดูไว้นะครับทุกคน จบแล้วครับทริปนี้ <laughs> เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เช้า จะกลับมามีสติหรือเปล่านะครับ เจอกันครับ
Tomorrow.
เป็นไง สั่งยังวันนี้ ต้องถอนต่อไหม
สวงอะจ้า
ดูคลิปตัวเองไหมเมื่อคืนอะ
บ่ได้ดูเลยจ้าหลับจ้า
<laughs> จะดูไหมหักคาชิบหายตอนขากลับห้อง เดินมั่วเดินซั่ว แล้วก็ตกใจคนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เหมือนทำอะไรผิดมา ก็ทำก็ทำก็ถามว่าหันไปตกใจไว้เขาไม่ได้คุยด้วยเลยไปวันนี้เรากินอาหารญี่ปุ่นกัน
กินข้าวกัน เออหิวข้าวมาก ความแบบบัสต็อกด้วย
เออ ร้านโคตรญี่ปุ่นญี่ปุ่นอ่ะ ดูดิไป
อยากมาถ่ายรูปตรงเนี้ยกิน
ได้ได้ได้เหมือนเลย ร้านญี่ปุ่นมาก
คือรวมทุกอย่างตั้งแต่ตรงนี้เป็นอะไรนะ
ไอ้นี่ไง ที่เราไปอ่ะ ไอ้คนชัยโยอ่ะ เออ โอซาก้า ไปไปโอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในโลกไหนก็ไม่รู้ ซึ่งมันสวยมาก เป็นไร
เมื่อวานบอกว่าให้มาพักที่นี่โอบอกว่าไม่เอาไม่สวย
ในรูปตัวเปิดรูปอะไรมาก็ไม่รู้อะ
เอาก็รูปที่เขาวางขาย
ตึกเป็น เดี๋ยวก็สีม่วง สีชมพู สีเหลือง
คนละที่หรือเปล่าอันนั้นคือหอยใหญ่หรือเปล่า
ไม่รู้ แต่ว่าดูอันนี้โหโคตรสวยเลยอะ สถาปัตยกรรมมันแบบไม่ใช่ประเทศไทยอะ เราแวะมากินเค้กพอดีเลยเห็น
เกินได้
แต่ว่าสถาปัตยกรรมสวยมาก มันเป็นแบบว่าเหมือนเมืองอิตาลีจำลองอะไรอย่างเงี้ยแหละ ดูเพลงดิเซิร์เตอร์นั่นนี่สิโน่นนี่แหละ <laughs> ก็เดี๋ยวก็มานั่งกินกาแฟกินชาเล่นที่นี่นะ
ยังไง
เดี๋ยวแปะรูปให้ดูถ่ายไว้เมื่อกี้สวยมาก รูปของเยลนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็กลับแล้ว เจอกัน โอ้ ถือว่าดีเลยมานี่ แปลกดีอ่ะ ผ่อนคลายดี ปิดคลิปดีกว่า โอเคครับ คลิปนี้ก็ถือว่าได้มาผ่อนคลายจากบรรยากาศตึงเครียด เออ เดี๋ยวกลับไปสู้รบกับงานแล้วก็กับคนต่อนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าผ่อนคลายบรรยากาศได้ สองสาม วันนะโอเคนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับไปถ่ายงานต่อละ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe เยอะนะครับ กดแชร์เยอะนะครับ อยากให้เห็นตอนที่เยลเมามากเมื่อวานมันเรียวมากจริงๆ <laughs> ตอนมันเมามันเป็นอย่างนี้รั่วมาก ลาไปก่อนครับ
ถูก
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย